อือจะนับบัตร อย่างใหญ่เลยครับผม เครื่องเสียงของวัดนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ให้ชมนะครับผมว่า มีสูตรไหนบ้างนะครับผม สวัสดีครับผม ทักทายสวัสดี พี่น้องทางช่อง ลีถองจี Channel ที่รักและเคารพทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมเดินทางมาที่ วัดโพทองนะครับหรือว่าวัดบ้านยาง ตำบลบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ก็ผมก็คนตำบลบ้านยางเหมือนกันแหละฮะผมอยู่หมู่สิบสองนะฮะเนสระงางบัด วันนี้เดี๋ยวจะพา พี่ๆทุกๆท่านนะครับผม เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับผมปกติก็จะเห็นผมพาไปชมเครื่องเสียงตามร้านนะครับ วันนี้ผมพาไปดูตู้ลำโพง ของวัด โพทองหรือว่าวัดบ้านยางนะครับว่า ทางวัดใช้เป็นสูตรไหนนะครับผมแต่บอกไว้เลยนะฮะวูจินับบัตรนะวูเครื่องสำเลงของเวิร์ดเสาะเหียงท่มเตนบัตร เวลาเปิดช่วงที่เป็นวันพระหรือว่าประชาสัมพันธ์นะครับผมในช่วง เทศกาลต่างๆนี่นะครับพื้นที่วัดสูงนะครับผมอู้นะ นี่ครับผมสูงมากครับผมจะเป็นเหมือนภูเขาขึ้นมาเลยครับนะเวลาเปิดประชาสัมพันธ์ในช่วงเทศกาลนี่นะครับผมไม่ต้องห่วงครับ เสียงนี่ ถึงเกือบทุกหมู่แน่นอนครับผมนะฮะมีหลายหมู่ก็ดังแน่นอนครับนี่นะครับผม อ่ะเดี๋ยว เราเดินขึ้นไปชมนะครับผม ขอบคุณ หลวงพ่อด้วยนะฮะ ขอบคุณพระครูด้วยนะครับที่อนุญาตนะครับให้ชมแต่วันนี้ก็โซโล่เดียวนะครับผม ก็เดี๋ยวพาไปชมครับผมอู้บรรยากาศของวัดสวยงามครับพี่น้องนะครับ นี่นะฮะ อู้ต้นช้ำชาหรือว่า บ้านเราเรียกต้นกามปูบ่นี่จะนับบัตรต้นนี้นี่ โอ้หลายปีมากครับผมสมัยก่อนนี่ก็ เวลา หนังกลางแปลงในวัดบ้านยางนี่มาฉายบ่อยมากครับผมก็ มาดูบ่อยเหมือนกันครับผมนี่ครับผม อยู่นี่ครับพี่น้องนะฮะ จะนับจะนับบัตรวันนี้ก็อาจจะ ไม่ได้ชมหรือไม่ได้ฟังเสียงนะฮะเกี่ยวกับอุปกรณ์ นะครับผมวันนี้ให้ชมตู้กันก่อนนะครับผมนะว่าของทางวัดอู้มีสอง อ่าสองแถวครับผมคือแถวหน้านี่เป็นอะไรเนี่ยนะครับผม อู้ ดับเบิลยู แปด สี่ ครับ นะโอ้ ดับเบิลยู แปด สี่ นี่ สี่ตู้ครับผมโอ้ยหกตู้ครับ เสียงกลางนี่ก็เป็นของ M Outlet นะครับผมอู้ จินนับมันตีนให้แบบล่อพ้องมือ อือนะไม่ต้องห่วงครับผม ประชาสัมพันธ์หรือว่าช่วงที่ วันพระอะไรนี่ถ้าหลวงพ่อ เก็บเปิดนี่ดังถึงทุกหมู่บ้านของ บ้านยางแน่นอนครับผมนะโอ้ส่วนด้านหลังนี่สิเลยนี่ ครับ โอ้ข้างกร้อยพี่เสื้อมันนะครับ อันนี้ผีเสื้ออะไรเนาะนี่นะครับผม สิบห้าหรือสิบแปดเนาะนี่นะดอกเป็นของ เอ็ม เอส ครับผม นะครับ อู้นะผีเสื้อนี่ อ๋อผีเสื้อมีสามใบครับ อู้ถ้าโตหมดนี่นี่ก็เตือนโซแน่นอนบัด นะโตหมดไหมนี่นะครับผมไหนเดี๋ยวดูก่อนสินะครับ อู้มีผีเสื้อด้วยนะครับ อู้จะนับมันเต้นได้บัด ทุ่มเมนมือพี่ตู้ อู้นะ อู้นี่เสียงกลางนะครับผมนี่เสียงกลางนี่ ข้างหลังก็ สี่ตู้นะครับ แล้วก็ของ M อีกนะครับผม M Outlet นะครับผม Sound Side System นะครับผม ส่วนตัวนั้นเหมือนมีโลโก้ของ Amateur อยู่ด้วยไหมนะเอามาแปะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่อู้ผีเสื้อครับผม อู้ถ้าโตหมดนี่นี่ แล้วอยู่สูงด้วยนะครับนี่นะครับผมพื้นที่ของวัดนี่จะอยู่สูงนะครับผมเหมือนอยู่บนภูเขาเลยครับผม โอ้ยยังเนเลยบัดมือวะ อู้นะครับ อันนี้ W W แปดสี่มือ กระโปยนะฮะเบิกมาน้องมาน้องมิน เลื่อนโซ่ติจอนนี้ <laughs> นะครับผมอู้นะ จะนับมันเตในบัดกรึงเวิร์ด โอ้นะฮะ วันนี้ให้ชมตู้กันก่อนนะครับผมเดี๋ยววันหลังก่อนนะฮะมาวันที่อาจจะเป็นวันพระก็ได้นะครับ แต่ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วง สถานการณ์โควิดนะครับก็เลยเรื่อง จัดตามเทศกาลต่างๆเลยไม่ค่อยได้ พาพี่น้องมาชมนะฮะถ้าเป็นช่วงปกตินี่เทศกาลต่างๆนี่เครื่องวัดนี่เวลาเปิดทีหนึ่งนี่โอ้นะเลื่อนโซ่เลยเนาะบัดบัดจินับสำเนียบัดโอ้ทุ่มเมนบัดโอ้ใหญ่จริงครับพี่น้องนะ แกโตหมดไหมนี่ผมสงสัยนะไหนเดี๋ยวดูหน่อยสิถ้าโตผีเสื้อด้วยนะ W ด้วยนะครับผม เบรกโซ่แน่นอนบัดลือกระเตื้อโซ่เลยเนอนนี่ อันนี้น่าจะเป็นสิบห้าไหมครับพี่น้องนะครับ ถ้าไม่สิบห้าก็สิบแปดนะแต่ตู้ใหญ่นะครับผมโอ้ตู้นี้โตครับผม นี่โตตู้เดียวครับ อ๋อโตแค่ตู้เดียวนะครับสองตู้นี่ไม่ได้โตนะฮะโอ้แค่นี้ก็ลั่นแล้วครับผม อันนี้ก็เสียงกลางก็โตนะครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นสิบสอง อ่าเดี๋ยวนะ วันนี้เป็นสิบสอง สองคูณหนึ่งครับผมเสียงกลางนะ จะนับบัตรงบโอ้ยนะเสียงกลางโตทั้งหมดแปดใบครับสิบหกดอก <laughs> นะ มีฮอนด้วยนะครับผมนุ่นฮอนอยู่ตรงนู้นครับผมอยู่ตรงเจดีนะครับมองไม่เห็นนะครับอู้แต่เสียงกลางสวยครับผม เป็นของ M Outlet ครับผม อู้นะทางวัดจัดให้อยู่แบบ เนี่ยครับทำแบบเป็นหลังคาคลุมไว้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องยกไม่ต้องอะไรเลยนะแขวนโรคไว้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ดึงสายเข้าไป ในศาลานะโอ้แต่จินนับบาทบองปูนเว้ยนะครับผมใหญ่จริงครับผมกระเตื้อรวดแน่นอนบาทแบบเจ <laughs> นะครับเดี๋ยวว่างๆก่อนนะครับผมวันไหนที่ ถ้าว่า สถานการณ์ดีขึ้นหรือว่าทางวัดมีทางด้านอาอาจจะมีเทศกาลนะครับผมในวัดนะครับผมมีงานต่างๆนะครับผมที่ได้ใช้เสียงก็เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ชมแล้วกันนะครับ โอ้นะ <laughs> นะครับผม ยอมแพ้เลยครับผมแบบนี้นะครับผมของผมนี่ผีเสื้อเก้าใบนี่เจอชุดนี้ไปนี่ของผมตีลังกาแน่นอนครับผมนะแต่ชอบมากเลยครับผมผีเสื้อด้านหลังครับ โอ้ของแท้เลยครับผมนะตู้ละสี่ดอกนะตัวนี้น่าจะเป็นสิบห้านะถ้าไม่สิบห้าก็สิบแปดแล้วครับพี่น้องนะครับผม โอ้ตัวนี้สูตรเต็มแน่นอนครับดูช่องระบายครับ พอดลมอย่างใหญ่เลยครับผม อู้นะทวนลาได้เนาะอู้แต่ ถ้าว่าพูดถึงเรื่องการยกกันเนาะพี่น้องนะผีเสื้อ แบบเป็นหน้าเปิดตู้ละสี่นี่ยกทีหนึ่งนี่นะต้องใช้คนประมาณสี่คนนะครับ แต่ของวัดวางแบบ ไว้กับที่เลยครับผม ต่อแค่สายก็ อันนี้ต่อแค่ตู้เดียวนะถ้าว่าต่อทั้งหมดนี้ครับผมก็ สี่ สามสิบสองเฉพาะผีเสื้อก็สิบสองดอกนะครับตัวนี้อีก อ่าหกดอกนะครับผมอู้นะแต่นี้ต่อด้านหลังแค่ตู้เดียวนะครับผมแค่นี้ก็น่าจะลั่นโซแล้วบัด <laughs> โอ้นะฮะจะนับมันเรียนบัดปูมือ อู้แต่วันนี้ลมนะครับผมนะลมดีมากครับผม บริเวณวัดนะครับด้านบนนะครับผมเพราะว่าวัดจะอยู่สูงนะครับ แบบนี้นี่ สบายๆเลยครับผมเวลาประชาสัมพันธ์ เกี่ยวกับ อ่า พิธีต่างๆในวัดนะครับผมหรือว่าจะเป็นวันพระนะครับผมลือดอลกรุ๊ปโซแน่นอนแบบนะครับ บ้านยางนี่เป็นหมู่บ้านใหญ่นะครับผมนะแต่ว่าผมนี่ก็อยู่ในโซนของตำบลบ้านยางนะฮะผมจะ บ้านผมจะออกไปจากบ้านยางประมาณ ห้าถึงหก กิโลนะครับผม นี่นะฮะ นี่ครับผมบรรยากาศวัดร่มเย็นครับผมโอ้ ต้นเขาเรียกอะไรนี่ก้ามปูหรือว่าช้ำฉาเนาะนะต้นนี้นี่โอ้นะถือว่าผมเกิดมานี่เห็นเลยนะครับผม นะน่าจะเกิดก่อนผมนะต้นนี้ใหญ่มากนะครับผม เคยมาดูนันทวันครั้งก่อนนะตอนนั้นนี่จำได้เลยว่าตั้งจอตรงนั้นเลยนะครับผม แล้วก็เครื่องฉายอยู่ใต้ตรงนี้นอนดูถึงเช้าเลยครับผมนะ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่นะครับผมหนังขึ้นมาฉายบนวัดบ่อยนะครับผมแต่ช่วงนี้ก็ อยู่ใน เหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่แล้วครับช่วงนี้นะตั้งแต่โควิดเริ่มระบาดนะครับผมก็ เนาะนะ พี่น้องเราไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องเสียงก็เงียบเหงากันไปนะครับ อ่ะวันนี้ก็นี่แหละครับผมไม่มีอะไรมาฝากพี่น้องเลยนะครับผมได้เดินทางกำลังจะกลับบ้านก็เลย แวะมานะครับผม แล้วก็ได้ความเมตตานะจากหลวงพ่อนะจากพระครูนะครับผมที่ ให้ผมได้ถ่ายนะแต่แกบอกว่าตามสบายเลยนะ อยากถ่ายตรงไหนก็ได้แต่ว่าเครื่องเสียงก็เดี๋ยววันหลังแล้วกันเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ชมนะครับ อู้จะนับเนาะพี่น้องใหญ่เนาะนะครับดูอ่ะ <laughs> นะเบอร์มันน้องเลื่อนสโรมอดเนาะนี่นะปากกรึงวุดตัวนี้กรึงโยมยอมเพเลยเนอะบาดนี้ เดี๋ยววันหลังแล้วกันนะครับผมถ้าว่ามีโอกาสนะครับผมอาจจะได้ฟังเสียงในช่วง อ่า พิธีหรือว่าจะเป็นวันพระนะครับถ้าว่าวันไหนที่ทาง วัดได้เปิดนะครับถ้าได้ผ่านมาเดี๋ยวจะอาจจะพาพี่น้องไปชมนะครับว่าชุดนี้ของวัดใช้อุปกรณ์เครื่องเสียงนะฮะหรือว่าจะเป็นชุดอุปกรณ์ power มีตัวไหนบ้างนะครับโอ้แต่ อีชอบมากเลยครับผมผีเสื้อนะฮะรุ่นไอตัวหน้าเปิดสี่ดอกนะครับพี่น้องท่านใดที่ยังใช้อยู่ก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะครับ เอาวันนี้ขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับผมอาจจะมีลมหน่อยครับพี่น้องนี่ครับผม เพราะว่าพื้นที่วัดอยู่สูงมากนะฮะดูหลังคาบ้านฝั่งโน้นนะครับเนี่ยครับผมพื้นที่วัดนี่เกือบเท่าสองชั้นของบ้านด้านล่างนะครับอาจจะมีลมกวนหน่อยนะครับต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วยเด้อพี่น้องเด้อนะครับวันหลังถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพามาชมอีกนะครับผม มาดูว่าชุดนี้นะครับถ้าว่า เปิดในช่วงเทศกาลที่วัดมีงานนะฮะจะดังขนาดไหนถ้ามีโอกาสคงจะได้พาพี่น้องมารับชม วันนี้ขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยวันนี้ไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ